รถให้แต่ลูกบ่ให้เจ๊บ่
อ่ะ ใครไม่เต้นไม่ต้องเล่น ใครไม่เต้นไม่ต้องเล่น อ่ะ โอเคจ้า แจ๊ค แจ๊ค go back home.
เดี๋ยววันเด็กวันที่ 14 ก็เดี๋ยวกินไปให้หมด ลองดู วันที่ 14
อ่ะ แดนด้วย แดน แดน
พี่อิง พี่อิงคอยเคลียร์เก้าอี้ลูก เออ พี่อิงคอยเป็นกรรมการลูก
อิง ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะลูก ทำไมไม่เบียด ทำไมไม่เบียดเขาอ่ะ
ไม่ พี่เขาเสียสละให้น้อง เล่นด้วย เต้นด้วยนะ
เต้นด้วย เร็ว เร็ว เร็ว
เอาให้ได้ที่หนึ่งเด้อ เอาให้จับฉลาก เข้าใจไหม
เอ๊ะ เอาแดนด้วยสิ แดน อย่าจ้องเก้าอี้ เพราะเก้าอี้ไม่ใช่ของ เอาเก้าอี้ รีมูฟเก้าอี้ รีมูฟ วันแชร์ โอ้ เอา dance ด้วยเร็ว
ไปออกแล้วไม่ใช่เหรอ
โอเค
ตัวเล็กเนี่ย
Dance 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 อย่าจ้องอย่าเพิ่งจ้อง Can you walk? Can you walk?
ว่าอยู่เท่าไหร่แล้ว เฮ้ย
Dance ก่อน dance ก่อน นี่น้องเอิร์ธเก่งจังเลย
พี่เพิ่งปีเดียว
เออ ใครเดินเฉยๆให้คัดออก ใครเดินเฉยๆคัดออก
แน่ตัวเล็กนี่เก่งนะ
เอาให้ได้ต้องเอาให้ได้
โอ้
เป็นร่างสังหรณ์อยู่ เป็นลางสังหรณ์ว่าจะมีคนได้ของตาแจนเนี่ยมันคืออะไร ไม่ใช่ผักกระต่ายนะ มันเลยอายุน้อยสุดถ้าได้ของตาแจนนี่เป็นลุงหมายเลข3อายุน้อยสุดเบ้
ที่ด้วยสุดยังไงมันใหญ่สุดก็ถูกนะมันใหญ่สุดเลย
เอาอะไร อะไรขาวจับได้ของหนูอ่ะ
ป้าขาวเป็นคนซื้อมาให้ ใครได้ของเจ้าของ
จับได้ของป้าขาวจับได้ของเพื่อน
วนเวียนกันอยู่เท่านี้แหละ
เอาดีเอาเตี้ย
มองหนังคือมืดค่ะ
ตัวตุ้งก็ป้าขาวแล้วไฟมันแก่เนาะเอออยากได้แต่ของน้องชมพู่เหรอวะ
ไอ้จงจะไปนอนตรงไหนเนาะ
อยากได้
ของยมพูไม่ได้ห่ออยู่คนเดียว
บ่
นี่ไงที่นอนยายจงจะไปทำอะไรนะที่นอนน่ะนะ
อ๋อที่นอนปิกนิก
ใช่ มันใหญ่เลยไหม
หมายเลข9
น้องอีดเออน้องอีดรู้ตัวอย่างไร
พี่ของตัวเองหมายเลขอะไร
เย้ อยากได้ของได้เจ๊
คนเล่นหนาบุญ
เราอยากได้ของตาเจน
ถ่ายรูปกันหน่อยครับ
เอาข้างนี้น้องอีดบอกเอาข้างนี้ เอ๊ะรู้จักจัดฉากเลยนะเอาข้างนี้เอาข้างนี้
ก็อยากได้
โอ้ very nice.
เออ
อันนี้ละดีแล้วลูกอันนี้ละดีแล้ว
ดีแล้วลูกโอ้
หมายเลข11 11ใครเอ่ยใคร
อยากได้แต่ของตาเจน
เห็นไหมมัน
พี่โฟตัวสูงมาก
ถามว่าในนี้มีอะไร
ถามก่อนเลย
อย่าเพิ่งแกะนะน้องเย็นมากับอย่าเพิ่งแกะนะ
หมายเลข2
เอ้าเอ้าได้ของใคร
ได้ของยายแสน
น้องเมย์อยากได้ไง
โอ้ไม่ใช่จนปีกันหมดแล้ว
ของยายแสน
ของยายแสนขอให้ได้เบอร์
เมย์บอกว่าได้ของใครก็ได้ตาเจนกับยายแสนของใครก็ได้
มันใช้ดวงกี่ดวงวะใช้ดวงหมดแล้วไงปีเนี่ย
โอ้หลานสูงกว่าอีก
ใคร
เนี่ยดากลากดินอยู่เนาะ สูง130เนาะ
อะไรอ่ะคนนี้แสนอ่ะ เหมือนถาเสีย
ก็เลยมีเช็คก่อน
ถ้ารูปไม่สวยไม่ได้ของขวัญ
ถ่ายไหม
รูปยังไม่สวย
ถ้าไม่ได้ค่ะ
แล้วใครไม่สวยยายแสนไม่สวยด้วยหลานไม่สวย
ยายแสนบ่งามแล้วยายแสนเลยบ่ย่อม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ได้ถ่าย
โอ้ว่าอยู่ได้ปฏิปติ
แม่กล่องบ่แถมกล่องบ่ดี
ต้องพอดี บางว่าอยู่ได้ปฏิผมคิดรู้เนี่ย
คนตะกอนเขาดีท้ายพีเป็นคน
And for just
ไม่ใช่ว่าได้ของตาเจนนะ
I think it's good for you to have that because on Saturday you will be at time.
ผู้โชคดีท่านต่อไปนะคะขอให้ได้ของตาแจน
เออว้าวยังไงยังไง
โฟทีนของใครคะโฟทีน
หมายเลข
14
ไม่น่าจะเป็นของพี่มาก่อน
หมายเลข4ของใคร
พี่ฟังซัว
อ้าว
น้องพีมน้องพีมได้ของน้องพีม
อ่า
เอเม่
พิมพ์อ๋อชื่อน้องพิมพ์
พี่มาก่อนโปร
แม็กซ์เออ
ชื่อไทยอยู่ใช่ไหม
อืม
พ่อมันอยู่ไหนนะพ่อมัน
พ่อมันอยู่ไหนพ่อมันก็นั่ง
<laughs> แกะตอนนี้เลย เอ้ยเพิ่งแกะ
หมายเลข12หมายเลข12นี่น้อง
จับแล้วอ่ะ
ออกมาได้เลยไหม
ทั้งสองพี่น้อง
ไม่ต้องออกก็แล้ว
ไม่ได้
แจ้งเทสกูแล้ว
เขาอีกเขาไม่ได้ออกอยู่เหลือตั้งหลายคนไม่ใช่เหรอเออ
แต่ไปชมพู่อะไรยัง
ชมพู่ยังไม่ได้
เอ็นลูกเอ็นลูกอย่าจับได้ของแม่รถนะ
ไปจับ
ถ้าอินกับอุ้มจับได้ของแม่รถต้องมีของแถมอ่ะเนี่ย
ถ้าใครจับได้อย่าเบอร์หนึ่งถ้าเบอร์หนึ่ง
หมายเลข5
ว้ายกรีดทำไมของใครกรีดทำไม
ใคร
เอ้ย
พี่น่ะพี่น่ะ
ยังจับได้ของแม่ได้แต่ของแม่เลยต้องมีติ๊บนะ
ของแถมไม่ใช่ว่าอินอยากได้ของแถม
ลุ้นลุ้นกันจังเลยลุ้นกันจังเลย
น้องอินจับเลย
You don't proceed later.
คืออะไรหนึ่งแน่เลยอ่ะ
13เฮ้ย15เลข15
แสดงว่าเท่าแล้วสิ
น้องพิม
ออกก็ต้องถูก
ของน้องพิม
ไม่ใช่คนเล็กน้อยนะ
ของชัวร์หรือเปล่า
ได้ปะล่ะ
น้องพ่อเขาเลยมั้งอันนี้ของพ่อนั่นของลูกหรือเปล่า
ของชัวร์ใช่แล้วนี่ของน้องพิมเลขอะไรใครชัวร์
เลขอะไร
เลขห้าเลยไหนพิมห้าออกไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ได้เขียนเลขซ้ำ
พอเขาเลยนะตอนแรกของฟองชัวร์แล้วน้องพิม
ฟังชัวร์ของฟังชัวร์
อ๋อฟองซัวของใครอ๋อมีทั้งสองคน
ขาวต้องพอของน้องพิมพ์
ไม่ตอนแรกของฟองชัวร์ไอ้ตอนแรกของพ่ออันนี้ของน้อง
ไม่ใช่อยากให้ได้ของลูกอยากให้ได้ของแม่
ไปแน่ลูกไม่ได้แน่
บอกเฟซเลยของตะแกรง
ก็เหลือตั้งหลายคนอยู่
อยากให้ได้ของแม่รถนะ
ของเจ๊หรือเปล่าไม่กี่อ่ะแจนแน่เลยอ่ะ
น้องเมย์เป็นอะไรไหมเนี่ย
ของกระแจนมีอะไรเมย์
เออ
ของแม่รถบ้าของแม่รถ17
จริงด้วย
รถก็บอกฝรั่งบอกฝรั่ง
เย็ดโตแล้ว
กูปวดหัวเลยเลย ได้ตังค์เขาไหมเนี่ย
ฟังเสือ
อย่าเบอร์หนึ่งได้ค่ะเบอร์หนึ่งได้เบอร์หนึ่งไหมได้เบอร์หนึ่ง
สองสามเดี๋ยวแล่นไปแย่งรถได้
อุ้มเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกแรงเลย
เก็บโอ้ยผู้ใดอ่ะ
น้ำหวาน
ผู้ใด
หวาน
โอ้ยอีลาได้ยัง
ได้ของพี่หวานโอ้ยสัน
ของใส่
กูนักเป็นยังไง
ของใส่ของใส่
เราเล่นเกมจะได้จับเราเล่นเกมอยู่ของแม่ผู้ใดหน้าหัวเรือ พี่เลยอ่ะ
หมายเลข10
พี่
น้องเอิร์ธไปกับพี่อิงสิไปเร็วไปเร็ว
ของพี่ไม่ออกพี่เอกว่าพี่อิง
อย่าอุ้มน้องอุ้มยังไม่ได้ให้กล้องก็ได้เขาจะแจก
น้องเอิร์ธมองกล้อง เออ มองกล้องยายแสง
นี่เราทำหัว
ให้น้องเอิร์ธจับ
อุ้ยถ้าพี่อิงได้ไม่เกิดมาพี่อิงอยาก
ปนันบาสิให้น้องจับ
ตัวเองจับให้น้องแกะ
แกะแกะให้น้องแกะ
13หมายเลข13ตาเสนอ
โอ้ยของตาเจนขังยังเลย เออของตาเจนขังยังเลยเมย์ เอาแล้ว เอาเหรอเอาแล้วทำไมเมย์ตื่นเต้นจังเลย เราเลยปวดตื่นเต้น
แต่เนื้อนุกเกรงใจห้ามเอาเล็ก
เอ้มาลูกมา
ใช่ได้ไหมลูกก็ได้
น้องเอิร์ธมาสิ
ไม่เลขหนึ่ง
มานั่ง
ใครอ่ะ
ไปนั่ง
ตื่นเต้นทำไมใคร อะไรอะ
ไปนั่ง
อะไร
เออ หมายเลขหนึ่ง
เอ้า
เด็กจับมือ พี่อิงนั่งลง
อะไรกันนะ อะไรกัน
ของ ตาออดตาออดเออออดหมายเลข 18อันนี้
มันมาที่หลังมันวางแผนนี่ว่ามันเดียวมันตะแกนน่ะ
ท้ายเอาไป
ไปซื้อแล้วกัน
อ๋อ อ๋อ ของเราไปซื้อด้วยกันเนาะ
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
ชมพูไม่ต้องลุ้นหรอก เพราะว่าไปซื้อด้วยกัน เออ เออ
เขา เขาโกง เขาโกง เอาไป เขาโกง เขาโกงพ่อ เอา โกง โกงเลย พ่อไม่เชื่อ
เรารู้ใช่ไหม
เอา แม่บอกว่าไม่กล้าเสี่ยง เอาของใครมัน ของปีที่แล้ว
I don't want the one from God. I don't want the one from God. No, no.
ตาออนมาถ่ายรูป
อยากหัว
450 บาท
เออ